สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเอนะคะ วันนี้ค่ะเอจะพานะคะชาว Casanova.com นะคะมาในงานค่ะ Bangkok นะคะ International Motor Show นะคะครั้งที่ 38 ค่ะ ภายในงานในวันนี้นะคะ จะมีอะไรน่าตื่นเต้นและน่าสนใจขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเอจะพาไปชมกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเอก็อยู่กับพี่อุทัยนะคะ เป็นตัวแทนของ Mazda นะคะ จะมาพูดถึงไฮไลท์ของ Mazda ในงานครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าสำหรับปีนี้นะครับรถยนต์มาสด้าที่เราเปิดตัวในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีถึง 2 รุ่นด้วยกันนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นรถที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเป็นรถ
ค่ะ
sport roadster นะครับ MX-5 นะครับแล้วก็เป็นหลังคาไฟฟ้านะครับ ที่เรียกว่าเปิดปิดเร็วที่สุดในโลกเพียง 13 วินาทีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนอีกตัวถัดมานะครับ
ด้านหนู
เรียกว่าเป็น Minor Change ครั้งแรกของ Mazda CX-3 Freestyle Crossover ที่เรานำมาเปิดตัวใส่ในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของเทคโนโลยี Skyactiv Vehicle Dynamic นะครับ แล้วก็รวมถึง G-Vectoring Control ต่างๆ ที่จะทำให้รถยนต์คันนี้เนี่ยเกาะถนนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะงั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อุทัยมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปบูธต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงคิวของบูธฟอร์ดนะคะ วันนี้ค่ะเอจะให้คุณโสรสนะคะหนึ่งในคณะกรรมการนะคะ ผู้บริหารนะคะ มาพูดถึงบูธในงานบูธฟอร์ดของบูธฟอร์ดในงานครั้งนี้นะคะ ยังไงก็ให้พูดถึงรถรุ่นใหม่ค่ะ แล้วก็มีอะไรมานำเสนอของให้ผู้เดินงานผู้เชื่อมชมในครั้งนี้บ้างค่ะ
สำหรับไฮไลท์ในงานนะครับ เรามีรถมาโชว์ทุกรุ่นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ Ranger ซึ่งเรามีนะครับ Ford Ranger Wildtrak มาโชว์นะครับ แล้วก็อีก 6 รุ่นใหม่นะครับ มาโชว์ในงาน 6 รุ่นใหม่นี้ประกอบไปด้วยนะครับ Ranger FX4 2 รุ่นนะครับ แล้วก็Ford Ranger XL และ XLS อีก 4 รุ่นนะครับ ซึ่งทุกรุ่นเนี่ยนะครับสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ นอกจาก Ranger แล้วเรายังมี Ford Everest นะครับ ซึ่งนะครับเป็นรถ SUV นิยามใหม่นะครับ มาตรฐานใหม่ของตลาดเมืองไทยนะครับFord Everest เนี่ยนะครับ มีเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆนะครับ สามารถนะครับพาท่านไปนะครับสร้างสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีทั้งทาง on road และ off road นะครับไปได้ทุกที่ที่มีทางนะครับ
ค่ะแล้วรุ่นใหม่ด้านหลังใช่ไหมคะอันนี้
แล้ว ฮะยังมีอีก 2 รุ่นยังมีอีก 2 รุ่นนะครับก็คือ Ford EcoSport นะครับเป็นรถ SUV อยู่ทางด้านหลังนะครับเป็นรถSUV ขนาดเล็กที่มีความกระฉับกระเฉงนะคล่องตัวนะครับแต่ว่ามีพื้นที่การใช้งานนะกว้างขวางนะครับแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าสมัยใหม่นี้มากสำคัญที่สุดก็คือนะครับสามารถใช้พลังงานทางเลือกได้นะครับคือใช้กับแก๊สโซฮอล์ E85 ได้นะครับข้างหลังนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือ Ford Focus นะครับเป็นรถนะครับขนาด 1.5 ลิตรนะครับที่ใช้เครื่องยนต์ EcoBoost นะครับ มีแรงม้าถึงมากถึง 180 แรงม้านะครับให้แรงบิดถึง 240 นิวตันเมตรนะครับมีการออกแบบที่สวยงามตอบสนองการขับขี่ของผู้ขับได้อย่างฉับไวนะครับดีไซน์สวยงามลงตัวนะครับ
ค่ะแล้วก็ถึงคิวของบูธโตโยต้านะคะ ด้านหลังเอค่ะก็คือโตโยต้านะคะ FCV Plus นะคะเป็นรถต้นแบบนะคะ ถือว่าเป็นรถสำหรับอนาคตนะคะ ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงไฮโดรเจนค่ะ ถือว่านะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ของโตโยต้าค่ะ และตอนนี้เอนะคะก็มาถึงนะคะบูธทาทาค่ะด้านหลังเอนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับพี่ปิติกันค่ะ พูดถึงไฮไลท์แล้วก็คอนเซปต์งานในปีนี้ค่ะ
ครับยินดีครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีทุกท่านต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามา visit บูธทาทาเรานะครับคอนเซปต์งานปีนี้ครับอย่างที่เรียนว่าบูธเราก็พยายามจะเน้นในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์นะครับรถในเรื่อง commercial ในปีนี้เองเนี่ยทาทามอเตอร์นะฮะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 38 เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของรถ 6 ล้อนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับที่บูธทาทาวันนี้นะฮะก็ทางด้านขวามือของผมนี้นะครับก็จะเป็นรถเรียกว่ากลุ่มที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับเป็นรถทาทาอัลตร้า เราเรียกเป็นรถ 6 ล้อนะครับซึ่งมี wheelbase นะครับอยู่ที่ 4.5 เมตรนะครับความยาวในการบรรทุกของนะเรียกว่าตู้ขนาด 20 ฟุตนะครับโดยที่คู่แข่งเราเองนะครับต้องเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ยราคาก็สูงขึ้นไปประมาณสัก 1.16 ล้าน จนถึงประมาณ 1.2 ล้านนะครับ ในปีนี้เองนะครับทาทาเราก็เอาตัว Ultra มาเปิดตัวครั้งแรกนะครับเราก็เปิดราคานะครับอยู่ที่ 899,900 บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเฉพาะครับผมเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีความประสงค์จะซื้อนะฮะ20 ท่านแรก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยราคาเราต้องขอขยับขึ้นไปนะฮะเป็นราคาที่ 965,000 ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะฮะก็ยังถูกกว่าคู่แข่งนะครับใน กลุ่ม segment เดียวกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-15% นี่คือตัวแรกนะครับ กลุ่มที่2นะครับต้องเรียนว่าทางซ้ายมือผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรียกว่า คอนเซปต์ที่เป็นรถกระบะขนาดเล็กนะครับทั่วๆไปเนี่ยเราเรียกว่าเป็น food truck นะฮะแต่ปีนี้เองเนี่ย จากการที่เราศึกษาตลาดในปัจจุบันนะครับ ต้องเรียนว่าตัวรถด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะเป็นรถที่เราเตรียมมาสำหรับเป็นรถเชิงพาณิชย์ในการซ่อมบำรุงแทน เพราะเนื่องจากว่า ธุรกิจส่วนใหญ่นะฮะเราพยายามจะรองรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเอารถเหล่านี้เนี่ยไป service นะครับเราก็เรียกว่าตัวข้างๆซ้ายมือผมเนี่ยเป็นรถ mobile service นะฮะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายนะครับทางด้านในบูธเรานะครับทั้งหมดทุกด้านก็จะเป็นเน้นเรื่องกลุ่มของกระบะหัวเดี่ยวเชิงพาณิชย์นะฮะปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีรถได้มาโชว์กันด้วยกันนะฮะ3โมเดลนะครับก็เป็นรุ่นที่เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะครับระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็กระบะที่เป็นหัวเดี่ยวระบบเครื่องยนต์ CNG นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวขวามือที่จอดอยู่สีน้ำเงินนะฮะก็จะเป็นกระบะกลุ่มที่ใช้สำหรับครอบครัวเราเรียกว่าเป็นทาทาซีนอนรุ่น N Extreme 4x2 นะครับทั้งหมดในงานนี้ฮะต้องเรียนว่าเป็นโปรโมชั่นที่เราพยายามจัดขึ้นนะครับในปีนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในโมเดลต่อๆไปนะครับในปีนี้เองเนี่ยก็จะมีโมเดลครับที่เรียกว่า Tata Ultra โดยมี frame chassis เนี่ยที่มีหลายขนาดเพิ่มเติมนะครับนี่คือเป็นจุดไฮไลท์ของบูธทาทามอเตอร์ในปีนี้ครับ
ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ปิติมากๆนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเอก็อยู่บูธ MG นะคะในบูธ MG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วข้างๆเอค่ะยืนหล่อแบบนี้นะคะ คือคุณชาญค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะมาแนะนำอะไรเกี่ยวกับบูธในวันนี้ค่ะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ
อ่า ครับผมก็ MG นะครับ ปีนี้เราเข้ามาในบูธของ Motor Show ด้วยคอนเซปต์ของ Follow No Others นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง Follow No Others เนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ของทางด้าน MG GS 1.5 ที่อยู่ข้างหลังเรานี้เองนะครับ MG GS 1.5 เนี่ยเรามีฟีเจอร์หลักๆ ก็คือทางด้านเครื่องนะครับ ที่เป็นเครื่อง
ค่ะ
1.5 เทอร์โบเป็นเครื่องเล็ก 8 น้ำมัน แต่ให้แรงม้าสูงสุดถึง 167 แรงม้า และเกียร์7 speed เป็น Dual Clutch นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือมันมาพร้อมกับเร็วแล้วแรงแล้วมันต้องปลอดภัยด้วย ฉะนั้นปลอดภัยของมันเนี่ยมันมี Synchronized Protection System ซึ่งเป็นต่างๆ นานา ABS EBD CDC ต่างๆเนี่ย10 กว่าอย่างรวมกัน
ค่ะ
ซึ่งสัก 10 กว่าอย่างเนี่ยเวลามันทำงานมันต้องทำงานสอดประสานกัน เราเลยเรียกมันว่า Synchronized Protection System นะครับเป็นถุงถุงเดียวเป็นเหมือนกับแพ็กเกจแพ็กเกจหนึ่งให้กับลูกค้าเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ จากนั้นในโปรโมชั่นนะครับของเรานี้ก็คือว่าเมื่อทุกท่านซื้อรถในงานเรานะครับ เราจะมีกล้องข้างหน้าเนี่ย
ติดหน้ารถใช่ไหมคะค่ะ
ติดหน้ารถให้ไปเลย ซึ่งแบบ
ว้าว
ผมว่าสังคมไทยอ่ะได้พิสูจน์แล้วว่ามันต้องมีแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่มีความสำคัญมากนะคะในตอนนี้ใช่ค่ะ
มีความสำคัญมากใช่บางทีดีกว่าพระนะครับผมมอง
<laughs> ค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณชาญมากๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวไปต่อเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเออยู่ที่นะคะบูธข้าวสันนะคะ and MZ Speed ค่ะ by BRG Group นะคะ ซึ่งด้านซ้ายมือค่ะก็คือคุณอุ่มนะคะ จะมาให้ข้อมูลเรากับเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทางคุณอุ่มแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงงานในวันนี้ดีกว่าค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมอุ่มนะครับ ผู้จัดการแบรนด์ Carlsson and MZ Speed ของ BRG Group นะฮะแล้วก็ไฮไลท์ของเราในงานมอเตอร์โชว์ 2017 ปีนี้ก็มีทั้งแบรนด์ทั้ง
ค่ะ
2 แบรนด์ Carlsson and MZ Speed MZ Speed 5 รุ่น Carlsson อีกทั้งหมดอีก 2 รุ่น แต่คราวนี้ไฮไลท์ของงานนี้ก็จะมีCarlsson S Class ทางด้านซ้ายมือของผม แล้วก็เป็น
ค่ะ
MZ Speed Estima ทางด้านขวามือของผมเองนะฮะผมขอเริ่มจาก
ค่ะ
Carlsson S
ได้เลยค่ะค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ
S Class ของ Carlsson เองมีพื้นฐานมาจาก S 300 BlueTEC Hybrid นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดซึ่งได้รับความนิยมจาก
ค่ะ
พอมากพอสมควร แล้วก็ในตัวของ Carlsson เองยังได้รับการปรับแต่งหลาย ๆ ส่วน เช่น อาทิกันชนหน้าชิ้นใหม่ กันชนหลังชิ้นใหม่นะสปอยเลอร์หลัง สเกิร์ตข้าง ล้อขนาด 20 นิ้วที่มีขนาดไซส์ใหญ่เป็นพิเศษ เพื่อรักษาการทรงตัวในความเร็วสูงนะครับแล้วก็พ่วงไปถึงกล่องเพิ่มแรงม้านะครับที่เพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ โอ้
นะครับ
ฟังดูแล้วว้าวมากนะคะ
ครับส่วนอีกรุ่นนะฮะไฮไลท์ของงานก็คือเป็น
ต่อเลยค่ะ
Estima ครับของ Estima 2017 โมเดล 2017 นะครับเป็นรถครอบครัวอีกเช่นกันที่รับความนิยมในประเทศไทยค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็
โอเค
ทาง MZ Speed เองอยากให้คนที่มองรถครอบครัวกลายเป็นรถที่ใช้งานชีวิตประจำวัน อยากให้มีไลฟ์สไตล์มากขึ้น โดยการที่ปรับแต่งเพิ่มเติม ให้มีสีสัน ให้มีความน่าใช้ ให้มีความน่าขับมากขึ้น
นะคะ
ด้วยการเพิ่มสเกิร์ตรอบคันนะฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้าง
ค่ะ
แล้วก็พ่วงไปถึงล้อแม็ก 19 นิ้วที่สามารถเลือกลายได้ตามใจชอบของลูกค้าเลยนะครับ
และในงานนี้มีโปรโมชั่นพิเศษบ้างอะไรบ้างอะคะ
ถ้าเป็นอย่าง S Class คันด้านซ้ายมือผมก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับงานมอเตอร์โชว์ 2017 นะฮะคือ 0%ตัดดอกเบี้ย 0%นะครับส่วน Estima ก็เป็นส่วนลดพิเศษ ส่วนลดเงินสด ในราคาพิเศษค่อนข้างพิเศษเลยทีเดียว
ยังไงก็ต้องมาในงานนี้ใช่ไหมคะถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณอุ่มมากนะคะสำหรับข้อมูลค่ะเดี๋ยวเราไปบูธอื่นกันต่อเลยค่ะ
ใช่ครับถูกต้อง
พี่วีคะสปอร์ตสวยหรูล้ำขนาดนี้นะคะอยากจะทราบราคาค่ะราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อราคาเราจำหน่ายเป็น one price นะครับอยู่ที่ 24.9 ครับผม 24.9 ล้าน
ค่ะ 24.9 ล้านนะคะถ้าใครนะคะสะดวกมาซื้อหรือมาเลือกชมก็ได้เลยนะคะยังไงก็ ฝากด้วยนะคะกับบูธ Aston Martin ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยืนอยู่หน้าบูธ Honda เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าไฮไลท์ของ Honda จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะยังไงเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
สำหรับบูธของ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่ามีความพิเศษมากๆทีเดียว เพราะว่าในรถที่เรานำมาจัดแสดงในครั้งนี้เนี่ยมีถึง 3 รุ่นที่เป็นรุ่นใหม่เอี่ยมที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับไฮไลท์อันหนึ่งที่อยากจะเรียนก็คือ Honda CR-V ใหม่นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ถือเป็นเจเนอเรชันที่ 5 แล้วนะครับที่ได้รับการพัฒนาให้มีจุดเด่นมากกว่ารุ่นที่ผ่านมาในหลายจุดทีเดียว นะครับ อันดับแรกก็คือดีไซน์ภายนอกของ Honda CR-V ใหม่ในครั้งนี้เนี่ย มีทั้งความพรีเมียม แล้วก็ความแข็งแกร่ง ที่ประสานกันอย่างลงตัวนะครับ ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือ Honda Civic Hatchback นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าหลายท่านรอคอยอยู่นะครับ เป็นการต่อยอดจากการเปิดตัว Honda Civic Generation ที่ 10 นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็ถือว่าตัว Honda Civic ที่เป็นซีดานเนี่ยได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับด้วยยอดจองเนี่ยผ่านมา 1 ปีแล้วเนี่ยยอดจองมากกว่า 35,000 คันนะครับ ในครั้งนี้ Honda Civic ก็จะมาในรูปแบบของ Hatchback 5 ประตูนะครับที่มีเอกลักษณ์ทั้งความพรีเมียมและความสปอร์ต อย่างลงตัวทีเดียว มาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง แล้วก็ให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานอีกหลากหลายทีเดียวนะครับ
ตอนนี้นะคะเอก็อยู่ในบูธเชฟโรเลตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและด้านขวามือค่ะคือคุณเติ้งนะคะ เดี๋ยวจะมาให้แนะนำค่ะบูธในวันนี้นะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ผมชื่อเติ้งนะครับก็เป็น
ค่ะ
Product Manager ของ Chevrolet นะครับมีการเปิดตัวใหม่นะครับก็คือ Colorado Storm
ค่ะด้านหลังใช่ไหมคะ
นะครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ 2.5 นะครับซึ่งให้แรงม้าถึง
ค่ะ
180 นะครับ 440 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตกแต่งภายนอกด้วยโทนเขาเรียกว่าดุนะครับก็คือมีสีดำนะครับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อดำ
อ่า ค่ะ
นะครับหรือว่าฝากระโปรงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นด้วยสติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็มีสีดำเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ sport bar สีดำนะครับรวมถึงกันชนหลังสีดำนะครับตัวนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพียบพร้อมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเตือนการชนด้านหน้านะครับหรือว่าเตือนการออกนอกเลนอัตโนมัตินะครับสีนี้จะเป็นสี
ค่ะ
Blue Me Away นะครับคือสีนี้จะเป็นสีใหม่สำหรับตัว Storm โดยเฉพาะนะครับก็คือเราเปิดตัวมาพร้อมกับ
ค่ะ
สีใหม่ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
คือตัวนี้สีสวยสะดุดตามากๆเลยนะคะด้านหลังนะ ค่ะแล้วก็มาถึงคิวของบูธนะคะ Mercedes-Benz นะคะ ตอนนี้เอค่ะเออยู่กับพี่ดอมนะคะ
ครับผม
หนึ่งในผู้บริหารนะคะ
ครับ
ค่ะพูดถึงนะคะ รถรุ่นใหม่แล้วก็ไฮไลท์ของ Benz ค่ะ
ไฮ
ในงานครั้งนี้นะคะ
ไลท์ของ Mercedes-Benz นะครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 38 นี่ก็คือข้างหลังเราเลยนะครับรถยนต์ The New E-Class Coupe นะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับว่า
ค่ะ
E-Class นี่คือรถขายดีของ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับเฉพาะตัว E-Class Sedan เองเนี่ยทั้งโลกเราขายไปแล้ว 250,000 คันนะครับพอมาตัวนี้เนี่ยเป็นการเหมือนกับว่ามาเติมเต็ม portfolio ของ E-Class ก็คือเรามีการเปิดตัว E-Class E-Class ที่เป็น Estate มาถึงตัวนี้ก็จะเป็นคูเป้นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปที่งาน North America Auto Show เมื่อเดือนมกราแล้วก็มีนาต้นมีนาเนี่ยเราพาผู้สื่อข่าวชาวไทยเนี่ยไปขับรถกันที่สเปนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยคันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยขวาคันแรก ๆ ของโลกเลยที่นำมาจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ครับ
อ๋อค่ะถือว่าเป็นความพิเศษนะคะสำหรับงานนี้
ครับผม ใช่ครับ ในส่วนอื่นของ Mercedes-Benz เนี่ยเราก็จะมีโซนที่เราเรียกว่า EQ นะครับ ซึ่งเป็น Electric Intelligence นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid ซึ่งเราสามารถจะเคลมได้เลยว่าเราเป็นผู้นำตลาดรถ Plug-in Hybrid เพราะเรามีจำหน่ายถึง 9 รุ่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในบูธอีซูซุนะคะแล้วข้างๆเอก็คือคุณท็อปนะคะเดี๋ยวจะให้คุณท็อปนะมาพูดถึงบูธอีซูซุกับงานในครั้งนี้นะคะว่ามีอะไรใหม่แล้วก็มีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับเข้าสู่บูธอีซูซุนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 38 ครั้งนี้นะครับสำหรับบูธอีซูซุเรานะครับวันคราวนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษก็คือเราเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีที่อีซูซุทำดำเนินธุรกิจในเมืองไทยมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะยาวนานมากๆเลย
ใช่แล้วนะฮะเรา 60 ปีแล้วนะครับซึ่งในปีนี้เราก็จะมีแคมเปญพิเศษต่างๆมากมายเพื่อเฉลิมฉลอง เทศกาลนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัว
ค่ะ
Isuzu The New Isuzu Mu X ของเรานะครับซึ่งเปิดตัวเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะคือคันตัวที่หลังของผมเองนะฮะ
อ่า ด้านหลังใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีการเปลี่ยนโฉมนะครับว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับรวมทั้งภายในภายนอกนะครับก็ เขาเรียกว่าเปลี่ยนโฉมแล้วก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านนะครับที่สนใจเรื่องรถนะครับ ก็มาดูรถกันได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกรุ่นหนึ่งคือตัว Highlander Limited เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพิเศษที่มีเพียงแค่
ค่ะ
2,000 คันเท่านั้นนะครับเป็นรถที่เรามีตกแต่งจากโรงงานเลยนะครับก็คือซื้อไปก็คือสามารถขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมใช่ครับได้ทั้งความเท่ทั้งความหรูหราครับ
ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม <chuckles> ค่ะค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็ถึงคิวของบูธวอลโว่นะคะ ได้ข่าวว่าบูธนี้นะคะ มีเปิดตัวใหม่นะคะรถนะคะในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะให้คุณป๊อปค่ะพูดถึงรถรุ่นใหม่นี้นะคะ ว่ามีความพิเศษแล้วก็เป็นรถรุ่นอะไรค่ะ
ครับผมก็ในปีนี้นะครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เองเนี่ยทาง Volvo Car ประเทศไทยก็ได้นำรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางสวีเดนก็คือตัว V90 นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ยืนอยู่ข้างๆน้องเอนี่เองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เราเรียกเป็นรหัส
ค่ะ
V ก็คือเรียกเป็นรถแวนนะครับเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะครับก็สืบเนื่องจากความสำเร็จในปีที่ผ่านมาที่เราทาง
ค่ะ
Volvo เองเนี่ยได้เปิดตัวในโมเดล 90 ในรุ่นของ XC90 แล้วก็ S90 ที่ได้โชว์อยู่ทางนั้น ปีนี้เนี่ยเรานำตัว
ค่ะ
V90 เข้ามาเติมเต็มเพราะฉะนั้นโมเดล 90 ของทาง Volvo เองที่เปิดตัวใหม่บน SPA Platform เนี่ยจะครบลายนะครับนำเสนอสู่ ผู้บริโภคชาวไทยในปีนี้นะครับซึ่งตัว V90 เนี่ยมีความพิเศษตรงที่ 1 เป็นรถผลิตในประเทศสวีเดนนำเข้าทั้งคันนะครับนำเสนอบนก็เราเรียกเป็นลายว่า Inscription Line ซึ่งให้ ออปชันสูงสุดนะครับของรถ Volvo ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ระบบความปลอดภัยต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น City Safety นะครับระบบของ Park Assist หรือว่า Pilot Assist ก็จัดเต็มเขาเรียกว่าจัดเต็มนะครับคุ้มมากๆนะครับเปิดตัวเฉพาะในงานนะครับ
มาก
เราได้รถมาไม่กี่คันมีอยู่แค่ประมาณนัก20กว่าคัน
ต้องรีบจับจอง
นะครับต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับพิเศษสำหรับท่านแรกๆที่เข้ามาจองในงานเนี่ยเราเปิดตัวที่ราคา 4,190,000 เท่านั้นนะครับสำหรับรถนำเข้าจากสวีเดนทั้งคันถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
ตอนนี้นะคะเอก็อยู่ในบูธออดี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วข้างๆเอนะคะ ก็คือผู้อำนวยการนะคะของ Audi ประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษณกรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณกฤษณากรนะคะ พูดถึงรถที่เป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ เที่ยวนี้นะครับ Audi เราเอารถเข้ามาทั้งหมดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ถึง 12 คันด้วยกันนะครับ เรียกว่าครบเกือบทุกรุ่นที่ Audi มีนะครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่
ค่ะ
2 ล้านต้นๆ ไปจนกระทั่งถึงเกือบ 19 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นครบทุกโมเดลของ Audi ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วมีรุ่นไหนที่น่าสนใจแล้วเป็นตัวออกใหม่บ้างอะคะ
ครับจะเห็นด้านหลังนะครับ ตอนนี้เรามีโมเดลที่เปิดใหม่ทั้งหมดถึง 3 รุ่นด้วยกัน ขอเริ่มต้นจากด้านซ้ายนะครับ คันสีขาวนะครับ เป็น The New A5
ค่ะ
Coupe นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Audi ซึ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้เราเอามาให้เห็นตัวจริง ๆ กันที่นี่นะครับ
ค่ะ
ส่วนรุ่นที่ 2 ด้านหลังด้านหลังนะครับ เป็นตัว Q2 นะครับ ที่เรียกว่า
ค่ะ
Q2 อันนี้เป็น segment ที่ Audi ไม่เคยมีมาก่อน เพิ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับ เราเอามาให้เห็นกันถึง 3-4 คันด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนรุ่นที่ 3 ที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดก็คือด้านขวามือนะครับ เพิ่งเปิดตัวคือ The New Q5 คือ Q5
ค่ะ
นะครับ Q5 ตัวนี้นะครับใน generation ที่ผ่านมาต้องบอกได้ว่าเป็นรถที่ประสบความสำเร็จที่สุดอันหนึ่งของ Audi เพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยขายใน generation ที่ผ่านมามากกว่า 1 ล้านคัน เพิ่งเปิดตัวสดๆนะครับเราได้เอามาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นครั้งแรก
สูงมาก
ไม่ใช่ครั้งแรกของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ เป็นครั้งแรกของ Southeast Asia แถวนี้ด้วย
ว้าวถือว่าเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ
นะครับ ครับ
และอีกคำถามหนึ่งค่ะก็คือความคาดหวังของงานในวันนี้นะคะออดี้ได้ให้ความคาดหวังของงานในครั้งนี้ยังไงคะต่องานครั้งนี้ยังไงคะ
ครับสิ่งที่เราอยากนำเสนอก็คือ Product Variety นะครับให้กับลูกค้าหรือคนที่ชื่นชอบแบรนด์
ค่ะ
Audi ในประเทศไทยนะครับเที่ยวนี้เรามาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องของ Product อย่างเดียวที่เราโฟกัสนะครับเราดูแลในเรื่องของบริการหลังการขายด้วย ในครั้งนี้เราคาดหวังว่าอย่างน้อยจะมีคนที่มาดูแบรนด์ Audi กันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ยเราในเรื่องของนโยบายหลังการขายเราดูแลรับประกันถึง 5 ปีนะครับยังไงแล้วก็เชิญพบกันที่บูธ Audi นะครับ
ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะรถของ Audi นะคะมาจิบมาจับ มาลองขับลองดูกันได้เลยค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็มีนะคะรถหลายจากหลายค่ายนะคะแล้วก็หลากรุ่นนะคะให้เราได้เลือกชมได้นะคะจัดแสดงงานค่ะตั้งแต่วันที่ 29 มีนานะคะถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะยังไงนะคะก็มาเดินชมดูบูธต่างๆมากมายนะคะมีพริตตี้น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะชื่นใจมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับนะคะท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์นะคะยังไงก็ฝากนะคะ www นะคะ casanova.com นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจนะคะ Casanova ค่ะยังไงนะคะสำหรับคนที่รักรถค่ะยังไงไม่ควรจะพลาดงานนี้เลยนะคะ